ลิเวอร์พูลยื่นเรื่องร้องเรียนไปที่องค์กรผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพ พี จี เอ็ม โอ แอล หลังโดน วี เอ อาร์ ริบประตูในเกมพรีเมียร์ลีกโดยหงส์แดงมั่นใจว่าลูกโขกของเวอร์จิลฟานไดค์ไม่สมควรจะถูกปฏิเสธ และมีการเช็ค วี เอ อาร์ ตามกฎ ซึ่งเกมที่เอติฮัดสเตเดียมควบคุมโดยไมเคิลโอลิเวอร์ผู้ตัดสินเป็นคริสคาวานาปฏิเสธประตูดังกล่าว โดยมองว่าแอนดี้โรเบอร์สันล้ำหน้า และชัดเจนว่าบดบังผู้รักษาประตู ขณะที่กูรูและอดีตผู้ตัดสินหลายรายมองว่าลิเวอร์พูลสมควรได้ประตู และมองว่ากรรมการตัดสินผิดพลาดจริงๆ และถ้าเราลองมองย้อนกลับไปดูในพรีเมียร์ลีกระหว่างคู่วูฟแฮมตันพบแมนซิตี้เมื่อปีที่แล้ว เกมนั้นผู้ตัดสินคือคริสคาวานะคนเดียวกับเกมนี้ และมีจังหวะที่คล้ายกับเกมนี้มากๆ แต่เมื่อเขาวิ่งไปดู วี เอ อาร์ แล้วกลับชี้ว่าเป็นประตูให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลเพียงอยากจะถามความเป็นมาตรฐานของการตัดสินอยากจะใช้สิทธิ์เมื่อเห็นว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเท่านั้นเอง